เรื่องราว2ดาราสาวค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับเรื่องราวดาราคนนี้นะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะยิปซีนั่นเองสาวสวยสุดแซ่บขวัญใจพี่น้อง สำหรับเจ้าตัวแล้วนั้นนะคะ ต้องบอกว่ายังคงอยู่ในกระแสแบบตลอดละค่ะ หากใครติดตามจะเห็นได้ว่าเธอมีไลฟ์สไตล์ที่ชัดเจน หลายคนคงจะเป็นแฟนคลับของทั้งยิปโซและก็ยิปซีล่าสุดเพื่อนๆทางด้านของยิปซีและยิปโซได้ไปออกรายการ Club Friday Show ค่ะ เมื่อถูกถามว่าทำไมถึงรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นพี่น้องที่ไม่ค่อยสนิทกัน ยิปซีเผยว่ารู้สึกอิจฉาเขาค่ะ เรากลัวเพราะว่าเราเนี่ยสู้เขาไม่ได้ ยิปโซยังพูดต่อว่าทำยังไง เขาก็ไม่รักเรานะ จริงๆก็เลยกลายเป็นว่าเราสร้างตัวของเราเอง ให้มันขึ้นมา โลกของเราที่ไม่เผื่อที่ให้ใครเขาแล้ว ยิปโซยังพูดต่อว่าพ่อเนี่ยสนใจน้องมากกว่า งั้นเราก็ทำให้แบบนี้สิสุงสิงกับใคร ก็เลยเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวเปิดเผย ซึ่งก็ต้องบอกว่าคู่นี้เองเนี่ยเป็นหนึ่งคู่ที่เขาน่ารักกันมากๆเลยล่ะค่ะ